คลิปนี้จะมารีวิวเหยื่อจากค่าย Hansa Bait นะครับเหยื่อคนไทยงานคนไทยนะครับมีทั้งเหยื่อยางยืดนะครับเหยื่อลอยน้ำและเหยื่อใต้น้ำนะครับครบครันงานปลาช่อนและงานชะโดนะครับจะมีเหยื่ออะไรบ้างน่าใช้อย่างไรนะครับแบบไหนมาติดตามในคลิปนี้กันเลยครับ เหยื่อตัวแรกนะครับจะเป็นปลายางนะครับตัวนี้จะมีสองขนาดด้วยกันนะครับเล็กและใหญ่เอาจริงๆเนี่ยขนาดมันแทบจะเท่ากันเลยนะครับอาจจะสั้นกว่านิดนึงตัวแรกนะครับเป็นสไปซ์นะมีชื่อว่าสไปซ์นะครับขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรตัวยางเนี่ยจะบอกเลยว่ามันเป็น ที พี อี นะครับ ที พี อี มันยืดได้ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กอ่าขนาดก็จะสั้นลงมานิดนึงนะฮะอยู่ที่ หกจุดห้า เซนติเมตรนะครับน้ำหนักก็ หกจุดห้า กรัม นะนี่เทียบขนาดหลังซองนะครับจะมีแบบนี้เลยถ้าเราเลือกซื้อได้นะว่าเราอยากได้ขนาดไหน นะฮะระหว่างสไปซ์ตัวเล็กและตัวใหญ่นะเดี๋ยวมาดู ด้านในนะครับแพคเกจจิ้งก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นเนื้อยาง ที พี อี เนี่ยทุกคนจะสังเกตจะมีซองใส่มาด้วยนะฮะเพื่อการส่งให้รูปเหยื่อเนี่ยกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วก็จะมีตัวเบ็ดแถมมาให้นะครับทั้งสองซองเลย นะครับนะอันนี้จะเป็นตัวเล็กเนี่ยจะเป็นตัวเบ็ดเอ่อหนึ่งโอนะครับ มีตัวเบ็ดเดี่ยวแล้วก็มีแบบพุ่มตะกั่วมาแบบนี้ สำหรับตีผิวน้ำแล้วก็ตีใต้น้ำนั่นเอง นะครับตัวใหญ่ก็มีแถมให้ เหมือนกันนะครับ หนึ่งซองเนี่ยก็จะมีประมาณนี้อ่ะตัวใหญ่จะมีขนาดห้าตัวนะฮะ ตัวเล็กก็จะมีหกตัวด้วยกันนะครับนี่ตัวเบ็ดตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นขนาด สองโอ นะครับมันก็จะเพิ่มขนาดไซส์ให้เหมาะกับเหยื่อของเรานะรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นะครับนี่เนื้อยาง ที พี อี มันจะยืดได้ทุกคน เห็นไหมฮะ คุณสมบัติของมันก็คือมันจะอยู่กับใครไม่ได้นะครับเราจะต้องใส่เก็บที่เดิม เนาะ ลักษณะเป็นตัวปลายืดๆแบบนี้นะครับก็งานเท็กซัสเนาะตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยเราตีผิวน้ำได้นะครับเนื้อยาง ดีเลยต้องบอกว่าดีเลยนะครับของ ค่าย Hansa Bait ตัวนี้นะฮะ ก็สนใจลอง มาตกได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปทำคลิปตกปลาช่อนข้างทางดู นะครับคือมีนานแล้วแต่ผมไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนะคลิปนี้ก็ ลองมาให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้ นะฮะเนื้อยางก็จะเป็นรูปปลานะฮะมีบ้างเป็นเออเขาเรียกอะไรเอกลักษณ์ของค่ายนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะเขาจะมีซองมาให้สังเกตทุกคนถ้าเป็น ที พี อี หรือพวกเอ่ออิลาสติกประเภทนี้นะครับเราจะต้องมีซองใส่แยก นะฮะให้มันคืนทรงเดิมนั่นเองนะครับเวลาแปะไว้นานๆเนี่ยมันจะ ทำให้หางเบี้ยวได้นะครับประมาณนี้ ก็ใส่ใจนะครับค่าย Hansa Bait ก็จะมีซอง ให้มาครบครันเลยนะครับ ส่วนวิธีการเกี่ยวเบ็ดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเกี่ยวเจ้าสไปซ์ตัวเล็ก หกจุดห้า ให้ดูนะฮะก็ตัวเบ็ดเอ่อเบอร์หนึ่งเออหนึ่งโอนะครับก็เกี่ยวเหมือนเหยื่อยางทั่วไปเลยทุกคนแต่ด้วยความที่มันเป็น ที พี อี เนี่ยเราอาจจะต้องเกี่ยวให้มันตรงแล้วก็ลึกนิดนึง นะครับเหมือนเหยื่อยางทั่วไปนะผมก็จะเกี่ยวที่หัวนะครับ สอดลงมาแบบนี้แล้วก็หมุนกลับคืนนะอ่าก็ได้ทรงแล้วเราก็จัดทรงอีกหนึ่งทีนะว่าจะเกี่ยวตรงไหนนะครับ แล้วก็กดลงไปปุ๊บเรียบร้อยครับทุกคนอ่าเก็บคมเบ็ดนิดนึง ประมาณนี้นะครับสำหรับเหยื่อสไปซ์ตัวนี้เราเอาไปตีเท็กซัสนะผิวน้ำก็ได้แต่ขนาดตัวมันเล็กเนี่ยผมคิดว่าเท็กซัสน่าจะเหมาะนะฮะส่วนตัวใหญ่นะครับเกี่ยวเหมือนกันเลยทุกคนตัวเบ็ดเนี่ยจะมีขนาด สอง โอ นะครับมันจะใหญ่ขึ้นด้วยความที่เหยื่อตัวใหญ่ขึ้นนะฮะเราจะต้องขยับตัวเบ็ดให้เหมาะกับตัวเหยื่อนั่นเองนะฮะเหมือนเดิมครับเราก็วัดที่หัวเหยื่อสังเกตเดี๋ยวผมจะทาบก่อนนะครับว่าเบ็ดเนี่ยจะมาโผล่ที่ข้อที่หนึ่งของตัวเหยื่อพอดีนะฮะจะทะลุมาตรงนี้พอดีนะครับตรงท้องเนี่ยจะมีรูไหมเราก็เกี่ยวมาให้สุด นะเกี่ยวให้ตรงนะครับทุกคนบิดนะให้ได้รูปทรงแบบนี้ นะวัดอีกหนึ่งทีแล้วก็เกี่ยวปลายหางนะครับโคนหางนะฮะอ่าเบ็ดมันโผล่ขึ้นมาเราก็ เม้มหนึ่งทีนะครับอ่าหรือว่าเก็บคมเบ็ดประมาณนี้นะครับสำหรับการตีผิวน้ำเหยื่อสไปซ์ และก็เท็กซัสลิกนะครับก็วิธีนี้นะลองไปปรับใช้กันดูนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับเหยื่อตัวนี้เนี่ยมีมาได้สักพักแล้วเรียกว่ามาตั้งแต่ตอนเปิดค่ายเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับเหยื่อทรงนี้นะครับเจ็ตมินิจริงๆมันมีเจ็ตนะฮะสำหรับงานชโดแล้วก็เจ็ตมินินะตัวเหยื่อนี่คือเป็นเออเนื้อยางทั่วไปนะครับไม่ใช่ ที พี อี นะครับตัวนี้ นะเป็น พี วี ซี ทั่วไปนะครับ เนื้อยางมันจะขาดนั่นเองแต่ว่าค่ายเนี่ยผมบอกเลยเนื้อยางดีมากเขาจะแถมเบ็ด สอง โอ มาให้ นะครับเนื้อยางนี่ค่อนข้างแบบอ่ามีน้ำยาถนอมน้ำยางมาให้ด้วยนะครับสังเกตที่ตัวเหยื่อทุกคนค่อนข้างมันวาวเลยนะครับเพราะมีน้ำยา ที่ไว้หล่อลื่นไม่ให้เหยื่อเนี่ยติดกับถุงพลาสติก ตัวเหยื่อค่อนข้างดีครับผมลองจับมาสักพักแล้วล่ะตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับที่เขาเออเปิดตัวเนี่ยเออน้าบอมเจ้าของค่ายก็ส่งมาให้ ได้เทสเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเนื้อยางนี่แบบ โอเคเลยนะครับเหยื่อของคนไทย ฝีมือคนไทยนะครับรูปทรงก็เป็นเออรูปทรงเจ็ตแล้วก็มีขาเตะสองข้างนั่นเองนะครับ เออขนาดห้าเซนเจ็ดกรัมนะครับสำหรับเหยื่อ พี วี ซี ตัวนี้เจ็ตมินินะครับ ก็เป็นรูปทรงเอ่อเหยื่อกบทั่วไปนี่แหละทุกคน นะลองบีบลองดึงแล้วแบบค่อนข้างเซ็ตตัวได้ดีเลยนะครับ สำหรับเหยื่อเจ้าเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูวิธีการเกี่ยวเบ็ดกันนะครับ ว่ามันจะเกี่ยวยาก มากน้อยแค่ไหน จริงๆตัวนี้เขาทำร่องเบ็ดมาให้สำหรับเกี่ยวตัวเบ็ดผิวน้ำเนาะ หรือเราจะตีใต้น้ำก็ได้นะครับแต่ว่ารูปทรงนี่มันเหมาะกับการเตะน้ำมากกว่านะครับ อ่ะมาดูวิธีการเกี่ยวนะครับผมจะลองวัดก่อนนะทุกคนลองดูเห็นไหมจะต้องวัดขนาดว่าเมื่อเราเกี่ยวเข้าหัวเหยื่อแล้วเนี่ยมันจะต้องมาโผล่ตรงท้องพอดีนะครับ อ่า ก็ผมจะกดตรงๆไปก่อนทุกคนสังเกตนะจะไม่เลี้ยวเลยนะครับแล้วค่อยมาหักมุมเก้าสิบองศาประมาณนี้ ความตัวเบ็ดออกมานะครับแล้วก็เกี่ยวท้ายเหยื่อเหมือนเดิม มันจะมีร่องนะฮะแล้วก็กดลงไป นะครับ อ่า มันจะท้ายพอดีนะฮะ เจ้าเจ็ตมินิตัวนี้ ถ้าเป็นเบ็ดตัวเล็กเนี่ยก็ได้เนาะ เบ็ดมันก็จะเข้าเนื้อมาอีกนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เก็บคมเบ็ดเรียบร้อย พร้อมใช้งานนะครับ เกี่ยวง่ายตีง่ายนะครับสำหรับเหยื่อค่ายนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ตัวเหยื่อก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พอดีคำปลาช่อนเนี่ยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่ามาตอนเปิดค่ายเหยื่อตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ในค่าย Hansa Bait นะครับสำหรับเทลฟ็อก ตัวนี้จะชื่อว่าเทลฟ็อกมินินะครับ มีขนาด หกจุดห้า เซนเจ็ดกรัม ก็ยังเป็น พี วี ซี นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ยางยืดนะทุกคน พี วี ซี เหลวนะฮะ มันจะมีน้ำหนักมากกว่าพวกยางยืดนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นกบมีตีนนะฮะ ตีนเตะหนึ่งอัน เนื้อยางเนี่ยผมบอกเลยมันค่อนข้างดีเลยทุกคน ไม่ได้แข็งแล้วก็นิ่มจนเกินไปนะครับ วัสดุเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีสารผสมของอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะ อาจจะเป็นสูตรของทางค่ายนะบอมนะฮะ เราก็ไม่ทราบได้นะฮะ ตัวเบ็ดก็เป็นเบ็ด สอง โอ นะครับ แถมมาให้ เบ็ดเนี่ยไม่ได้หนามากทุกคน ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเหยื่อปลาช่อนนะฮะ การที่มีเบ็ดตัวบางตัวเล็กเนี่ยมันเหมาะที่จะวัดง่ายกว่านะครับ อ่า ก็เหมาะกับเหยื่อค่ายนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะฮะ รูปทรงสวยงามนะครับ เป็นกบที่มีขาเตะนะฮะ ตัวนี้ผมลองเอาไปใช้แล้วทุกคนค่อนข้าง work เลยตีน้ำได้ดังนะฮะ เหมาะกับการตกปลาช่อนบ้านเราอยู่แล้ว เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเกี่ยวนะครับ ผมจะกดเห็นไหมสังเกตทุกคน ให้มันได้เก้าสิบองศานะครับ แล้วเราค่อยคว่ำเบ็ดลงมานะฮะ แล้วก็จิ้มไปที่ท้ายเหยื่อเหมือนเดิมนะฮะ จัดทรงเหยื่อของค่ายนี้เนี่ยเขาจะมีตัวเก็บเบ็ดอยู่แล้วทุกคน มันก็ง่ายต่อการใช้งานนะฮะ รูปทรงก็ว้าวแบบนี้นะ เวลาปลากัดมันก็จะเบ็ดโผล่เลยนะฮะ อืม นะ ประมาณนี้นะครับ อืม สวยมากสำหรับเทลฟ็อกมินิ นี่นะฮะ เล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึงนะครับ งานปลาช่อนข้างทางนะฮะ ก็เหมาะมากๆเลยนะตีน้ำลั่นๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเจ็ตมาเทียบนะทุกคน ลองเทียบตัวเหยื่อของเจ็ตและก็เทลฟ็อกนะ อ่า ขนาดมันค่อนข้างพอเหมาะกัน เพียงแต่ว่าดีไซน์ของหางเนี่ยต่างกันนะลำตัวก็พอๆกันนะครับ ประมาณนี้ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเพิ่งคลอดออกมาได้ไม่นานนะครับสำหรับเหยื่อรูปทรงเท่ๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้มีชื่อว่า คอกโก้จูเนียนะครับ คอกโคไดนั่นแหละ ที่แปลว่าจระเข้ มันจะมีไซส์เอ่อตัวเล็กและตัวใหญ่ ตัวนี้จะเป็น ที พี อี ลอยน้ำนะครับทุกคน หกเซนเจ็ดกรัมนะฮะ เหยื่อเนี่ยตัวค่อนข้างแบบน่ารักตะมุตะมิมากๆ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน หนึ่งแพ็คจะมีสี่ตัวด้วยกันนะฮะ ก็จะมีถาดใส่แบบนี้ อ่ะ ทุกคนลองสังเกตนะครับ ถ้าเป็นเหยื่อที่เป็นวัสดุ ที พี อี เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมีซองใส่มาให้ ก็จะมีตัวเบ็ดมาด้วยสองตัวนะครับ ขนาดสองโอ นะแพ็คสวยๆแบบนี้เลย นะครับก็จะมีความโดดเด่นนิดนึงตรงที่มีลวดลายเนี่ยค่อนข้างเหมือนจระเข้จริงๆเลย นะครับสวยงามนะอ่าป้อมๆน่ารักน่ารักนะฮะ มันก็จะประมาณนิ้วโป้เนาะอ่ะดูนะครับเนื้อยางค่อนข้างดีดเด้งนะฮะตามสไตล์ ที พี อี ยืดได้นะครับเห็นไหมคืนทรงได้ปกติเลยทุกคนไม่มีขาดไม่มีแบบ เบี้ยวนะนี่ผมยืดขามาเป็นเหยื่อยางลูฟี่เลยทุกคน นะครับประมาณนี้อันนี้ค่อนข้างชื่นชอบแล้วแต่ว่าผมยังไม่มีเวลา ได้ตกสักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็งานเยอะนะประมาณนี้มาดูวิธีการเกี่ยวกันบ้างทุกคนด้วยขณะที่เหยื่อเนี่ยมันมีความเออหนานิดนึงนะฮะแต่ด้วยความที่เจ้าของแบรนด์ค่อนข้างใส่ใจจะมีร่องให้ใส่ทุกคนเห็นไหมอ่ามันมีเหมือนคางเหยื่อนะครับเราก็เกี่ยวแล้วก็เอาไว้ใต้คางเหยื่อเลยนะครับประมาณนี้เหมือนเดิมเลยทุกคนพื้นฐานของเหยื่อยางจิ้มใต้คางแล้วก็มาโผล่ที่ท้ายนะแต่ตัวนี้มันจะมาโผล่ที่ก้นจระเข้เลยประมาณนี้นะฮะเล็งให้ดีนะทุกคนมันจะ ย่นหรือว่าห่างเนี่ยมันอยู่ที่การเราใส่หางนะนะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีร่องใส่เบ็ดเราแค่เหน็บเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับบอกเลยว่าเหยื่อค่ายนี้ใส่ง่ายมากใช้ง่ายมากนะครับ รวมตัวเบ็ดไปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแปดกรัมนะชุดตีเหยื่อเบาตีข้างทางเนี่ยตีออกอยู่แล้วนะครับประมาณนี้สุดท้ายนะฮะจะเป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาใหม่ ได้ไม่ถึงเดือนนะครับตัวนี้นะต้องบอกว่ามันแตกต่างจากพี่น้องของมันที่ผ่านมาที่ผมรีวิวมาเนื่องจากมันไม่มี action นั่นเองทุกคน มันเป็นเหยื่อ ที พี อี นะครับยืดได้ นะฮะเป็นเราต้องเรียกมันว่าเป็นเป็น real skin ก็คือเหมือนเหยื่อกบจริงๆทุกคนมีขานะฮะ ให้ดูหน้าตาความสวยงามของเหยื่อตัวนี้ ที่ผ่านมานี่ผมบอกเลยว่าผมชอบตัวนี้มากที่สุดอ่ามันไม่มี action ทุกคนแต่ว่าเราจะต้องสร้าง action ด้วยตัวของเราเองนะครับเนี่ยมันจะเด้งแบบเหมือนกบจริงๆ ขามันจะยืดเองโดยการที่เรากระตุกเบ็ดนะครับ อาจจะต้องใจเย็นในการใช้เหยื่อตัวนี้หรือจะใช้เคาะก็ได้ทุกคน นะฮะลักษณะของขาคือมันจะยืดนะฮะอ่ะถ้าลองกลับหัวนี่คือแบบมันก็ตีได้อีก action หนึ่งเลยนะสำหรับเจ้าคิงเออคิกเกอร์ลืมบอกชื่อนะ คิกเกอร์นะครับตัวนี้มีชื่อว่าคิกเกอร์นะครับขั้นตอนการเกี่ยวก็เหมือนอย่างที่ผมเล่าไปทุกคนเหยื่อตัวนี้ก็จะมีคางนะฮะเราก็แค่เกี่ยวเข้าไปแล้วก็กดลงใต้คางตรงนี้ นะครับบอกเลยว่าเหยื่อของค่าย Hansa Bait ใช้งานง่ายนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะวัดอยู่ที่ใต้เอ่อใต้หลังใต้ขานะครับแล้วเราก็จิ้ม ในเอ่อใต้ท้องขึ้นมานะครับแล้วก็ นะมันจะพอดีร่องนะครับเขาจะทำที่เหน็บเบ็ดไว้แล้วก็แค่ซ่อนเบ็ด แค่นี้เองนะครับง่ายมากๆทุกคนไม่ได้ยากเลย นะครับสำหรับการเกี่ยวเหยื่อยางค่าย Hansa Bait ตัวนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคลิปเหยื่อจากค่าย Hansa Bait นะครับเหยื่อของน้าบอมคนไทยนะผลิตเองทำเองนะครับก็ลองเปิดใจนะครับหาซื้อมาใช้กันดูนะครับก็มีหลากหลายให้เลือก เทลฟ็อก นะฮะเจ็ตมินินะครับคอกโก้นะครับคิกเกอร์หรือเป็นสไป คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง JACK REVIEW FISHING ให้ด้วยคลิปหน้านะ เดี๋ยวพาไปตกปลาหรือรีวิวเหยื่ออะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามรับชมกัน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ